สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ชาวแฟนเพจครับผม เมื่อนี้อยู่น้ำกันกับช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งครับ เมื่อนี้สิพาพี่น้องมาเบิงปรากฏการณ์ไหมครับพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ เจ้าของฆ่าสัตว์เลี้ยงครับพี่น้อง ว่าสิเป็นอีหยังกะรอติดตามนะครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับ เมืองนี้ครับ เจ้าของเป็นหยังคือเฮ็ดกับสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างซี่เนาะพี่น้องเอ้ยตายแล้วนี่ละนะเลยเมื่อคืนนอนบ่ครับ คุณนะครับผม โอ้ยจักว่าจักตัวบ่าวตัวคือเฮ็ดกับสัตว์เลี้ยงแนวนี้เนาะครับผม คุณนะครับพี่น้อง อันนี้ตอนนี้ที่ไปไหนครับ อันบ่าวตัวโดเรมอน
หาหวานใจครับ
ไปหาหวานใจ โอ้เพิ่นปากเขินเตือนขึ้นยามเช้าเพิ่นสิคิดว่าถ้าหวานใจได้อพี่น้อง ช่องหยังก่อช่องท่านนะ ฮะ ช่องหยัง ว้ายเอาทางมาเนี่ยอันนี้เขาจะเดินทางไปไหนก่อนเนี่ยบ้านไหนเนี่ย เขาจะเดินทางไปไหน
บ่ละเบื่อ
บ่ละเบื่อโอ้ยปากขึ้นกับบ่ละเบื่อเตือนขึ้นกับบ่ละเบื่อนอนรับกับบ่ละเบื่อพี่น้องเอ้ยบ่าวตัวคอย อ้าวอันนี้บ่าวอันนี้เขากำลังสิเดินทางไปบ้านคำเบียงนะครับ ไปเอารถลาก ครับเฒ่าแก่ครับเฒ่าแก่ถ่ายพุ่นแล้วครับผม เอารถไปพ่วงให้เพิ่นซื้อครับ อันนี้ก็สิบรรยากาศการเดินทางนะครับพี่น้อง
เรียบร้อยวัดเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวข้างไหนดีกว่า
เบรกก็เป็นทั้งสี่แบบ
ตายต้นนอกกลัว ยังไงยังหัวเนาะ เออครับเป็นไหนพี่น้องรถออโต้ครับ นี่คือการใส่เกียร์ของรถออโต้นะครับ พวน <laughs> รัฐมาพร้อมนี่ไหนพี่น้อง เป็นไหนของแท้วะอันนี้คือเหยียบเลยครับนี่เหยียบเป็นบังเหยียบอยู่วะนี่
เหยียบ
ฮะ
ไม่เหยียบ
ไม่เหยียบเลย
ไม่เหยียบเลยไม่เหยียบเลย เอานั่นนั่นนั่นเห็นบ่ล่ะ
โอ้มันต้องได้เหยียบ
แล้วคือพ่อ
แล้วก็คือพ่อ บ่เปียงคลัตช์ตัวนี้คันวางซั่น โอ้ ดีแท้เนาะ รถรุ่นใดเนาะครับนี่เฮาขี่อยู่นี่
ฮะ
รถรุ่นไหนเฮาขี่อยู่นี่มันคือจังบ่ได้เหยียบคลัตช์
เดก้าครับ มันบ่ทันใหญ่ แต่มันใหญ่สิเป็นโรบอคอป
โอ้ คันมันใหญ่สิเป็นโรบอคอป ตอนนี้ยังเป็นบ่าวอยู่ก็เลยเป็นเดก้า
ใช่ครับ
โอ้
โรบอคอป โรบอคอปคือหวานใจสิครับ
โอ้ หวานใจสิครับ โรบอคอปเนี่ย เจ้าของขับอีเฒ่าคือเอาเนี่ยนะเตี้ย โอ้ คักเถอะ เสี่ยโตได้กล่าวไว้ครับพี่น้อง หวานใจสิครับแม่นบ่ อันเดก้านี่เจ้าของขับ
มันบ่มีเบรก
มันบ่มีเบรก ก็เลยบ่กล้าให้เขาขับ ถ้าเขาสิลองมึงบ่ได้บ่เนี่ย
ได้อยู่
ลองมึงได้บ่
ได้
ได้ บ่มีปัญหา
หวานใจ
เอาหวานใจบ่มีปัญหาเลย ครับ อันนี้เฮากะสิมาฮอดเฮือนป๋าดีแล้วครับพี่น้อง การเดินทางมาจากบ้านเดิด บ้านสำเพีย บ้านเสื้อครับ เขามาหาป๋าดีครับผม
นี่เหรอ
ผู้ใด โอ้ อ้าว มาถึงบ้านเสี่ยดีทวีโชคแล้วนะครับ เขาคีบจังไหนล่ะเสี่ย สายเก่าเจ้า ถืกบ่เนาะเสี่ยใหญ่ข่อย
เดี๋ยวมาจับไป
ต้องได้จับอยู่บ่เลย
เอาผีออกผีออก
ฮะ
เอาใส่หัวรถ
แล้วแท่นเลิกเอามาหอดมองครับพี่น้อง ที่ทำการง่ายครับ ทำการเคลื่อนย้ายโดยรถ เดก้านะครับ270ของดีทวีโชคครับ เฒ่าแก่กำลังยางสำรวจตรวจการครับพี่น้อง ต้องรถแมคโครกับมาหอดนางานเนาะครับ บ่ได้ถ่ายตอน รถแมคโครลงให้พี่น้องเบิ่งครับเพราะว่ามันค่าชุกละหุกครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเป่าก็สิถอยเที่ยวดินครับ มื้อนี้สาวนุ่นบ่ได้มานํครับพี่น้อง สาวนุ่นอยู่บ้านครับ ถอยเอาดินนะครับเที่ยวแรกของวันนะครับ บรรยากาศก็สีฮ้อนๆแน่จักน้อยครับมื้อนี้พี่น้อง ฝนล่มครับฝ่าฝนไม่ลงนะครับพี่น้อง อ้าว นี่ก็สิเตรียมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางครับ Let's go เฮ้ย บอกภาษาอังกฤษพอพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ครับ อำลาพาจากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่ง ที่มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็สำหรับมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ